สวัสดีค่ะแม่เนียมมาแล้วค่ะ วันนี้จะพาต้มข่าไก่ค่ะจะต้มข่าไก่ ทำกันเลยนะคะอันนี้แม่เนียมก็ต้มน้ำเดือดใส่ ต้มน้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่ตะไคร้4ต้นแล้วก็ข่าอ่อนหั่นเป็นแว่นๆเนี่ยนะคะ ข่าอ่อนหั่นเป็นแว่นๆแล้วแต่ชอบเลยค่ะแล้วก็ใบมะกรูด 3-4 ใบนะคะ ต้มให้เดือดไว้เลยค่ะ น้ำครึ่งลิตรนะคะ อันนี้แม่เนียมก็ต้มเครื่องไว้แล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือเอาไก่ลงนะคะเอาไก่ลง วันนี้ใช้เนื้อไก่3 ขีดค่ะ ใช้เนื้อไก่3 ขีดนะคะ ใช้เนื้อไก่3 ขีดค่ะ เปิดไฟแรงเลยนะคะเปิดไฟแรงเลย ก็จะมีกะทินะคะมะเขือเทศและพริกขี้หนูพริกแดงบุบนะคะแล้วก็พริก แห้งคั่วแล้วก็ผักชีค่ะไว้โรยหน้านะคะ แล้วก็น้ำมะนาวค่ะแล้วก็น้ำมะนาว น้ำปลานะคะน้ำปลา ก็น้ำตาลทรายนิดนึงนะคะ กะทิใช้กล่องขนาด250 มิลลิลิตรนะคะ นี่ค่ะ เปิดไฟแรงเลยนะคะเปิดไฟแรงเลย ข่าอ่อนนี้ตามชอบนะคะตะไคร้เนี่ยประมาณ4ต้นค่ะ หั่นเป็นท่อนหรือว่า จะหั่นเฉียงก็ได้นะคะแล้วแต่ชอบใบมะกรูดฉีก4ใบค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็ปรุงรสนะคะเราปรุงรส ชิ้นของไก่แล้วแต่ชอบนะคะใครจะเอาชิ้นใหญ่ชิ้นเล็ก น้ำปลาลงไป1ทัพพีค่ะ น้ำปลา1ทัพพีค่ะ น้ำปลา1ทัพพี เอาน้ำตาลทรายสัก1ช้อนชานะคะ1ช้อนชา ใช้ชูรสนะคะชูรส1ช้อนชาค่ะ ต้มข่าไก่นะคะ กะทิเราใส่ ไม่ต้องเอาแตกมันนะคะกะทิไม่ต้องแตกมันนะคะ ไม่ต้องแตกมัน อันนี้เราก็ชิมเอานะคะ ตามใจชอบเราเลย เอากะทิลงไปค่ะ เอากะทิลงไป ไม่ต้องให้แตกมันนะคะ ไก่สุกไม่ยากค่ะ กะทิลงไป ต้มข่าไก่นะคะ ต้มข่าไก่ ต้มข่าไก่ค่ะ ชิมให้ถูกใจเรานะคะ อร่อยค่ะ เอา มะเขือเทศ หั่นเป็นชิ้นนะคะ หั่นเป็นชิ้น มะเขือเทศลงไป พริกแดงลงไป ใบมะกรูดเราลงไปก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ แล้วก็เอาพริกขั่วลงไปค่ะ นี่สไตล์แม่เนียมนะคะ มันจะได้หอมๆค่ะ จะได้หอมๆ นะคะ ให้น้ำเดือดอีกรอบนึงค่ะ ไฟแรงเลยค่ะ ไก่สุกก็โอเคนะคะ ไก่สุกก็โอเค ไก่สุกไม่ยากค่ะ 5 นาที 10 นาทีก็กินได้แล้วนะคะ ปิดไฟค่ะ ปิดไฟ ปิดไฟ ทีนี้เราก็ใส่น้ำมะนาวนะคะ น้ำมะนาวแม่เนียมใส่1 ทัพพีเลยค่ะ 1 ทัพพีเลย แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ใครชอบเปรี้ยวมาก เปรี้ยวน้อย ได้เลยนะคะ อร่อยค่ะ อร่อย เหลืออยู่อีกหน่อยนึงใส่ให้หมด ประมาณช้อนโต๊ะก็เป็น1 ทัพพีกับ1 ช้อนโต๊ะค่ะ นะคะ เอารสชาติให้มันถูกใจตัวเองนะคะ แล้วก็ผักชีลงหน่อยนึง กินได้แล้วค่ะ กินได้แล้ว ตักเสิร์ฟค่ะ ตักเสิร์ฟนะคะ ต้มข่าไก่ของเรา กะทิไม่ต้องให้แตกมันนะคะ ตักเสิร์ฟเลยค่ะ ข่าอ่อนๆนะคะ หาข่าอ่อนๆ หาข่าอ่อนๆค่ะ เคี้ยวได้กินได้ ต้มข่าไก่สไตล์แม่เนียมนะคะ ผักชีโรยหน้าหน่อยนึง เสร็จแล้วค่ะ ลองต้มดูนะคะ ลองต้มดูไม่ยาก รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะ เครื่องปรุงอะไรต่างๆ แม่เนียมจะบอกไว้ใต้คลิปนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากทุกๆท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแม่เนียมนะคะ เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ